ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ MadameAnn พาชิมวันนี้เราอยู่กันที่ถนนสุรวงศ์นะคะ ที่โรงแรม Marriott สุรวงศ์นะคะ ที่นี่เรียกว่าเป็นย่านใจกลางธุรกิจเลยนะคะ และที่เรายืนตรงนี้นั่นก็คือห้องอาหาร Praya Kitchen นะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่อาหารไทยแบบ à la carte แต่ก็จะมีอาหารประเภทอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่เด่นๆก็คืออาหารไทย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าทานบ้างตามมาเลย
ตอนนี้ MadameAnn ดูอะไรอยู่ครับ
<laughs> กำลังดูเมนูค่ะ ที่เนี่ยแหละเมนูเรียกว่าละลานตามากเลย คือเราสามารถนะคะ สั่งได้ทั้งหมดนี้ ซึ่งอาหารที่เขามาเขาจะเสิร์ฟเป็นจานๆเป็น à la carte สั่งปุ๊บทำสดใหม่ๆ ไม่มีการแบบว่าทำไว้ล่วงหน้า แล้วคือตากลมเย็นๆอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ซึ่งอาหารหลักๆ คืออย่างที่บอกเขาจะเน้นความเป็นอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างส้มตำลาบเป็ดแกงคั่วปูไก่ย่างเนื้อแดดเดียวส้มตำแกงหมูชมวงโอ้ยนู่นนั่นนี่นะคะ แต่เขาก็ยังมีพวกอาหารอินเตอร์นะเป็น seafood on ice oyster หรือหอยนางรมซาชิมิอะไรประมาณนี้ค่ะ ติ่มซำทั้งหลายแหล่ และที่สำคัญก็คือมีพวกของหวานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว MadameAnn จะพาไปดูครัวดีกว่า เขาทำกันแบบครัวเปิดเลย คือแบบน่ากินน่าสนใจมากค่ะ ไปกันค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะตกแต่งสไตล์แบบว่าเน้นความเป็นไทยนะคะ จะเห็นว่าบริเวณผนังด้านนู้นเนาะจะเป็นผนังไม้แกะสลักนะคะ แล้วก็ลงสีกันเรียบร้อยแล้ว เป็นผลงานแบบของสไตล์แบบช่างสิบหมู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นครัวแบบเปิด ที่เขาทำให้เราดูแบบว่าสดๆเลยโหพนักงานดูแบบยุ่งกันมากเลยค่ะ แต่ว่ามันเวลาเป็นครัวเปิดเนาะมันทำให้เราเห็นถึงว่าเฮ้ยเขาใส่ใจในการทำอาหาร แล้วก็ทำความสะอาดกันมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่เลยทำกันร้อนๆสดๆน่ากินมาก นอกจากของคาวในเมนูที่เราสั่งได้นะคะเขาก็จะมีทั้ง station เป็นไอศครีมนะคะ ทั้งหมด 6 รสชาติด้วยกันนะ นอกจากนี้ก็จะมีชีสเค้กหรือเค้กรสชาติต่างๆนะคะอันนี้น่าจะเป็นเค้กมะพร้าวอันนี้น่าจะเป็นชีสเค้กโอ้ น่ากินทุกเค้กเลยอ่ะ สงสัยวันนี้เราจะต้องพุงแตกแน่เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารบนโต๊ะเรากันดีกว่าค่ะ
น้องเกณฑ์หิว น้องเกณฑ์อยากกินไก่แล้ว กินไก่อยากกินควาย <laughs> โอ้โหเบบี้เกน เบบี้เกนจะจับไก่ไปกินนะลูกใจเย็นๆ
สวัสดีครับ
ไก่อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
หิ
ย
วไม่ใช่
กินแล้วนะหิว จะบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ย ถ้าจองมาเป็นแพ็กเกจของ M Passport อะเด็กๆอายุต่ำกว่า 12 กินฟรี โอ้โห
โอ้โห
เขาใจปั้มสุดๆ
จริงจริงจริงอย่างนี้เวลาถ้าสมมติเรามาครอบครัวใช่ป่ะ เราก็จ่ายแค่2คนแบบนี้ดิ
ใช่ มื้อเที่ยงก็กินฟรี มื้อเย็นก็กินฟรี ใครยังไม่ได้ดูลองไปดูที่มาดามนะคะ
ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าอาหารแต่ละอย่างเขาเสิร์ฟมาก็เป็น portion แบบกำลังดีเนาะทำให้เราสามารถเลือกทานได้หลายอย่างเนาะ
อันนี้มันไม่ต้องแกะนะหม่าม้า
อันนี้กุ้งทอดพริกเกลือทานทั้งเปลือกได้เลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นนี่ แกงคั่วปูใบชะพูทานกับเส้นหมี่
กุ้งสดดีใช้ได้ <laughs>
อร่อยอร่อยอันนี้เป็นกะเพราเนื้อตุ๋นค่ะซึ่งเขาทำมาได้น่าทานมากๆเลย
ได้กินได้เลย รสชาติไทยๆเลยนะ
ค่ะ
เผ็ดจริง
เผ็ดจริงเผ็ดจังใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ฝรั่ง เผ็ดเอาจริง เนื้อนิ่มค่ะ อร่อย เยี่ยม
จานนี้นะคะเขารวมมาเลยระหว่างหมูแดงเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบแล้วก็นี้ก็เป็นซาซิมิค่ะอันนี้ขออนุญาตให้เด็กๆก่อนเลยแล้วกันนะคะรับไปค่ะ
มีไข่หวานของโปรดน้องกายด้วย
ใช่แล้วนอกจากนั้นนะคะแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเมนูพิเศษประจำวันมื้อเย็นวันนี้มี3เมนูด้วยกันนั่นก็คือเนี่ยค่ะ Canadian Lobster เป็นซอสต้มยำนะคะส่วนอันนี้เป็น หอยแมลงภู่ฝรั่งเศสนะคะกับน้ำตะไคร้ค่ะยำหัวปลีกับฟัวกราค่ะอันนี้ก็คือจะเสิร์ฟ1จานต่อ1คนเสิร์ฟแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะคะแล้วมาดูเมนูอื่นๆอีกอันนี้ก็จะเป็นเนื้อรวมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต็กเนื้อแกะนะคะเนื้อหมูอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีข้าวซอยไก่ซีฟู้ดรวมค่ะนี่นะคะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะอันนี้เป็นหมูชมวงแล้วก็กระเพาะปลาค่ะคือมันเต็มโต๊ะจนแบบ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดการก่อนแล้วกันนะคะอย่างแรกเลยนี่เลยค่ะ เนื้อมันดูแน่นๆนะคะเนี่ย
ทางด้านนี้ confirm ค่ะว่า lobster อร่อยจริงนะคะ กินไป2ตัวแล้ว
แล้วหนูไม่เผ็ดใช่ไหมมันเป็นซอสต้มยำ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหอม
หอมมากเลยอ่ะ กุ้งตัวนี้นะคะจะเป็นกุ้งตัวสุดท้ายที่ลงท้องเราคือมันเต็มโต๊ะมากตอนนี้อืดมากเลย
พอแล้วอ้วนอ้วน อ้วน อย่าอ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน
ไม่สน no สน
อ้วนอ้วน
no care โอเค ถ้าใครนะคะอยากมาทานอาหารอร่อยๆ เป็นบุฟเฟ่อาหารไทยเสิร์ฟมาเป็นจานๆแบบ à la carte นะคะ ก็มาทานได้ที่แมริออทสุรวงศ์ค่ะ ห้อง Praya Kitchen นะคะ ที่ชั้น 3 โรงแรมแมริออทสุรวงศ์ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตาม MadameAnn ได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ